ทุกครั้งที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านช่วงบางบัวกรมป่าไม้ จะเห็นหมู่บ้านหนึ่งเรียงรายอยู่ริมคลองสวยงามน่าอยู่อาศัย แค่ได้เห็นก็ทำให้เราหยุดมอง แต่ความจริงเบื้องหลังภาพนี้ไม่ได้สงบอย่างที่เห็น เพราะหลายสิบปีก่อน บ้านเหล่านี้ไม่ได้อยู่ริมน้ำอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาอยู่ในน้ำจริงๆ ใช่ค่ะ บ้านที่มีเสาไม้ที่จมอยู่ในคลองน้ำเน่าเสีย น้ำไหลเวียนไม่สะดวก ขยะและสิ่งปฏิกูลถูกทิ้งลงน้ำทุกวัน ฝนตกที น้ำก็เอ่อเข้าถึงใต้ถุนบ้าน เสี่ยงสำหรับคนอยู่มากๆ และที่สำคัญที่สุด พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ คนที่อยู่มาหลายสิบปีกลับไม่สามารถเรียกร้องความมั่นคงได้ ถือเป็นผู้บุกรุกด้วยซ้ำ รัฐบาลเห็นว่านี่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ทั้งน้ำเสีย คลองที่ถูกทำลาย และความเสี่ยงต่อชีวิตคนเมือง จึงต้องเข้ามาจัดระเบียบให้คนย้ายขึ้นมาบนบก เพราะนอกจากการเป็นชุมชนแออัดแล้ว ก็ยังมีปัญหาเรื่องอาชญากรรม หรือปัญหายาเสพติดอีกด้วย การย้ายขึ้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะชีวิตจริงของคนในชุมชนไม่ได้เหมือนกับนโยบายของรัฐ พื้นที่บนบกมีจำกัด ต้องแบ่งกันอยู่อย่างแออัด บ้านที่เคยกว้างอยู่ในน้ำก็ต้องลดลง และยังต้องผ่อนบ้านมั่นคงประมาณเดือนละ 3,000 บาท แต่สำหรับคนชุมชนแออัด นี่คือจำนวนเงินมหาศาล ไม่ได้ไกลจากตรงนี้ก็คือชุมชนวัดบางบัว หลังมหาวิทยาลัยศรีปทุม ภาพที่เราเห็นคือมีบ้านมั่นคงบางจุด และบ้านที่อยู่ในน้ำกำลังฟ้องร้องกับรัฐอยู่ ทำให้แบ่งคนเป็นสองฝ่าย มีทั้งฝ่ายที่อยากให้ชุมชนพัฒนา กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย นี่แหละคือภาพปัญหาสะท้อนที่บางบัวเคยเจอ ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำในการแบ่งพื้นที่ ภาระการผ่อนบ้าน และยังรวมไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สำรวยวันนี้
คุณสำรวยนะคะประวัติอยากถามว่าแต่ก่อนชุมชนเนี้ยค่ะกับตอนนี้แตกต่างกันเยอะมากไหมคะ แต่ก่อนเป็นยังไงบ้างเหรอคะแบบที่นี่
เยอะ
ก็ดีอ่ะตอนนี้มันยังไงแย่
ค่ะแย่มากไหมคะแบบแต่ก่อน แล้วก็
ประธานก็ไม่ค่อยสนใจมาก
อื ม
แล้วอยากให้แบบทางรัฐช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ก็อยากให้เขาช่วยเหมือนกันแหละ
อยากให้ช่วยในเรื่องไหนอะคะแบบ
เช่นอะไรบ้าง
เช่นอะไร
ให้ดีขึ้น
ให้ดีขึ้น
แบบแล้วในด้านไหนบ้างคะแบบ
ยังไงเราจะมาหากินนะเนาะขายของ
ค่ะ
ขายทุนค้าขายก็บางทีก็ปีสองปีก็ให้ทีที่เขตอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ช่วยเหลือ ที่นี่ก็หากินกันเอง
ค่ะ
ปัญหาในคลองเงี้ยค่ะกระทบกับที่เป็นอยู่ไหมคะ
เอามา
กระทบถ้าเกิดฝนตกหนักท่วมแน่
อืมด้านกลิ่นมีไหมคะ
ท่วม
ฮะ
แบบกลิ่น
อ๋อไม่มี
ของเสีย
ไม่มี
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 ถ้าท่วมมันน้ำมันขึ้นมาสูงเลยเหรอคะ
สูงเมื่อก่อนนี่เคยขึ้นมาแค่นี้นะ
อืม
ก็ไปอยู่ที่วัดกันหมด
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ระบายดีแล้วไงมาไงไม่มีเรื่องการอื่นไม่มีจี้ปล้นอะไรไม่มี
อืมไม่มีนะคะ
ใช่ เรื่องเลวร้ายไม่มี
ปลอดภัยอยู่ใช่ไหมคะได้อยู่
ปลอด แต่ก็หากินกระท่อนกระแท่น ลำบาก
แล้วคนที่บ้านอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยค่ะเขารอบ้านมั่นคงใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ถ้าเผื่อเขาทำเขาก็ถ้าเผื่อจะมีคนมาจัดทำนะเขาก็จะทำกันนะเนาะก็เทเงินเทอะไรโปะไป ทำไปแต่มันไม่มีคนมาทำเพราะว่าเจ้าเก่าเขา อะไรเอาเงินใช้หมด
ปัญหาเอาเรื่องแรกเอาอะไรเรื่องบ้านมั่นคงเหรอถาม บ้านมั่นคงตอนนี้ถามว่ามีปัญหาไหมมีครับ ปัญหาก็มีว่า คือคนที่เอาบ้านมั่นคงกับไม่เอาบ้านมั่นคง ปัญหาก็คือเหมือนคนใน 100% มีอยู่ 30% ที่เอาบ้านมั่นคง ใน 30% ตอนนี้ปัญหาของเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปรู้ได้ว่าปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านมั่นคงแต่ปัญหาของเราคือเราไม่พร้อมหมายถึงว่าเราไม่มีต้นทุนที่จะปลูกนะเพราะว่าปลูกบ้านหลังหนึ่งเนี่ยตามที่เขาบอกนะอย่างน้อยมันต้องไปเข้าสหกรณ์เข้าสหกรณ์ก็ต้องออมกันอะไรอย่างนี้อย่างน้อยหลังหนึ่งก็ประมาณตอนนี้น่าจะ 4-5 แสนแล้ว นะเห็นว่าอย่างนั้นนะก็คงจะไม่พร้อมในเรื่องบ้านมั่นคงนะหมายถึงอยู่ 70% เนี่ย นั่นคือเรื่องบ้านมั่นคง สภาพแวดล้อมตอนนี้กับเมื่อก่อนถามว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้พอมันมีบ้านมั่นคงเข้ามามันก็เหมือนกับเป็นเกิดการแตกแยกในชุมชนกลุ่มหนึ่งที่เอาบ้านมั่นคงกลุ่มหนึ่งที่ไม่เอาก็บอกว่า ไม่เข้าร่วมกับเขาเหมือนกับว่าถ่วงความเจริญอะไรประมาณนี้
แล้วปัญหาแบบว่า ขยะมูลฝอยเนี่ยค่ะในชุมชนมือกองเนี่ยมีเยอะไหมคะ
เรื่องขยะมูลฝอยก็ อยู่ที่ในเกณฑ์น่าพอใช้นะอยู่ที่ว่ายังไม่มีปัญหาอะไรมาก